อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สวัสดีน้องสนองนิดเมาแมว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 ครับผมนะอยู่กับทางโกลเจมสโตนครับพี่เกมในค่ายของพี่ จี
ไอ้สัส
อ่ะพี่ๆครับวันนี้ก็ขอมาพาพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับเกมนี้สนองนิดบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีแน่นอนครับพี่ๆสัญลักษณ์ต่างๆครับผมอยู่ในหน้าจอแปดตัวขึ้นไปนะครับลายตัวถูกลายตัวแพงก็ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะครับพี่ๆครับผมเกมนี้พี่ๆเห็นข้างล่างเนาะมันจะมีกล่องตัวคงตัวคูณนะครับนะแกะสลักกล่องให้มันติดเรียบร้อยคูณยาวๆ
ไอ้สัส
ผมชอบข้อดีของเกมนี้ตรงที่ว่าแม่งคูณยาวๆนี่แหละครับพี่ๆเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นจังใดกันบ้างนะครับตอนนี้ เป็นหนึ่งเกมที่ในค่าย พี จี ผมบอกเลยว่าเขาทำมาได้น่าสนใจนะทำมาได้แบบว่าตามได้ใช้คำว่าตามได้เลย มา ปลดล็อกมาตอนนี้ปลดล็อกได้ที่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเฮ้ยปลดล็อกได้มาไวเว้ยเฮ้ย ปลดล็อกได้หมดเลยเว้ยวันนี้ มาเฮ้ยอันนี้สวยเนี่ยอันนี้ถือว่าสวยนะพี่นะปลดล็อกมาที่คูณสิบเจ็ดนะครับ แล้วข้อดีของเกมนี้คือคูณแม่งอยู่กับที่ด้วยนะครับอยู่ตลอดด้วย เอาว่ะวันนี้มุมหวานมาแล้วผมว่ามุมหวานมาแล้วแบบนี้ โอเค มุมหวานมุมอร่อยครับพี่ๆเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูว่าสิบบาทก็ปังได้นะครับนะอ่ะเรียบร้อยครับพี่ๆนะครับ เลือกให้ถูกเกมพี่ๆหลักการในการปั่นมันไม่มีอะไรเยอะเลยพี่ๆเลือกให้ถูกเกมผมว่าพี่ๆทุกท่านจะมีเปอร์เซ็นต์การสำเร็จ เยอะแน่นอนนะถ้าตามมุมมองผมนะ โอ้โหวันนี้ วันนี้สวยวันนี้ผมบอกเลยว่าถือว่าสวยงามอร่ามจริงๆวันนี้นะครับ โกเจมสโตนที่พี่จ๋าค่าย พี จี ตามกันได้เลยนะครับ คูณสามสิบสองเลยเก้าหมุนโอ้โหบันเทิง บันเทิงเริงลมแน่นอนนะจ๊ะวันนี้ ขอติดคูณหนึ่งครั้งนะครับนะข้อดีของคือเกมนี้ที่ผมจะบอกว่า มันจะมีมุมยากนิดหนึ่งคือพี่ๆจะต้องให้มันติดคูณปังอ่ะอย่างเงี้ยจบเลยนะตัวคูณที่เราได้มาอ่ะปังต่อคูณอีกห้าเย็ดเดอร์ข้องแท้ ไหลกันยาวๆครับพี่พี่พี่ดูลายการไหลลายการเข้าง่ายดายซะเหลือเกิน อีกเจ็ดหมุนก็พี่จ๋า โอ้มาแล้วสปินมาอีกแล้ว โอ้โหม่วงมาอีกแล้วจากพี่พี่จ๋าแปดโอ้โหสปินที่ผ่านไปว่าแล้วกูเหลืองมาไหมเหลืองมาไหมเหลืองมาอีกไหมเหลืองเข้าวะอุ้ยเหลืองขาดตัวหนึ่งเหรอโอ้โหเสียดายเหลือง เสียดายเหลืองจังเลยเสียดายเหลืองจังเลย วันนี้สี่พันผมว่ามี สี่พันผมว่ามีเดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่ามีไหมนะจ๊ะ ระหว่างนี้ก็พี่เพื่อนจ๋าท่านไหนกำลังหาโปรโมชั่นดีๆอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาอยู่กับเราโอ้โหมาอยู่กับเรากันได้เลยนะครับอู้เหลืองต่อไหมอู้เหลืองต่อด้วยครับผมพี่ๆครับ ไม่มีอั้นนะครับที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้เละเทะตุ้มเป๊ะกันแบบนี้ทุกๆคน ทุกๆยุคนะครับทุกๆยุค
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มา สี่พันเรียบร้อยครับพี่โดดไปห้าหกพันนะครับตอนนี้นะครับเกมดีๆต้องแบบนี้ครับพี่ๆไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องสุยกันยาวของดีต้องแตก เปียง เปียงอีกหนึ่งดอกเปียงอีกหนึ่งดอกครับผมนะหกพันโดดขึ้นไปแล้วครับพี่ๆครับผมจะสิบเท่าจากยอดเบ็ดกันไปแล้วตอนนี้ ผมว่าสิบเท่ามีลุ้นนะครับจากยอดเบ็ดตอนนี้ขอรอลุ้นหน่อยอีกสี่ไม้สุดท้ายครับพี่ๆครับผม อ่ะเขียวไปต่อโดดมาไหมโอ้โหตัวคูณไม่ติดว่ะ ตาสุดท้ายครับพี่จ๋า อ่ะไปต่อครับพี่จ๋าขอตัวคูณติดหน่อยสักตัวหนึ่งอ่ะตัวคูณติดมาอีกแล้วคูณสิบห้าบาทเธอเลิงเลิงลม
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
บันเทิงเลิงลมคูณเก้าสิบห้าอะไรกันครับพี่จ๋า พี่พี่ครับผมนะไม่ตามมันจริงๆเหรอกับเกมเกมนี้ที่สนองนิดมันแนะนำพี่ทุกท่านในวันนี้ชอบแบบนี้ตามมากันได้ปักหมุดเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับผม เรียบร้อยครับพี่ครับหนึ่งร้อยเท่าจากยอดเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเท่าสิบเท่าจากยอดฟื้นนะครับเราฟื้นที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เค นะครับเราแก้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ไอ้เหี้ยกูพูดมั่วแล้วเราฟื้นที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับได้กลับมาที่ เจ็ดจุดสาม เค สิบเท่าจากยอด ฟื้นนะครับประมาณนี้ครับผมนะวันนี้ขอตาเราขอตัวลาเกมดีแบบนี้ห้ามพลาดสนองดีเทนแล้วผ่านเยี่ยมยอดกระเทียมดองไปก่อนจ้ะ